สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศกับครูชุยามเย็นนะคะ ฝนกำลังจะมาค่ะ ดูก้อนเมฆจับตัวกันเป็นก้อน และดูน้ำนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นท้องทุ่งท้องนานะคะ ฝนกำลังจะตกช่วงค่ำๆช่วงเย็นๆครูชุก็มาเม้ามอย ความเคลื่อนไหวต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งมาเล่าสู่กันฟังนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวชมบรรยากาศกับครูชุยามเย็นก่อนนะคะ ดูก้อนเมฆฝนก็กำลังจะมานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็น ท่ามกลางมาแล้วนะคะ ฝนนะคะ ครูชุมีเรื่องเมาท์มอยหลายเรื่องหลายประเด็นเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้นะคะ น้องก็โอ้ไม่มีอะไรมากนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ แต่ก็มีดราม่านิดหน่อย แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะเนี่ยครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะคะพ่อเอกเป็นคนน่ารักน่ารักนะคะ อีหล่านะคะ รักพ่อเอกนะคะโอ้โหเห็นแล้วประทับใจมากเลยนะคะ ตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไปทัวร์ญี่ปุ่นกับบอสโจแล้วก็พ่อเอกนะคะ น้องเนี่ยน่ารักมากเอาใจใส่พ่อเอกดูแลพ่อเอกเลยนะคะ เหมือนกับพ่อเอกก็ได้ดูแลนะคะ ลูกสาวคืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง แต่อุ๋งอิ๋งที่คะจะไปไหนทีนะคะ ถ้าไม่เห็นพ่อเอกก็จะเรียกหาพระเอกอยู่ไหนพระเอกอยู่ไหน น้องอ่ะน่ารักและก็เป็นห่วงพ่อเอกมาก และก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะบอสโจบอกว่าอ้าวใครเป็นศิลปินขึ้นรถนะคะ คนที่เป็นศิลปินขึ้นรถอีหล่าก็ถามบอสโจว่าแล้วพระเอกล่ะอ้าวพ่อเอกก็ต้องไปกับอีหล่าสิหรือว่าอย่างเงี้ยทีนี้รถมันเต็มใช่ไหมคะโอ้โหสุดฤทธิ์นะคะ น้องรักพ่อเอกนะคะ เหมือนพ่อแท้ๆเลยนะคะ เป็นห่วงนะคะ สรุปแล้วพ่อเอกก็ได้ไปนะคะ ขึ้นรถกับอีหล่านะคะ ลูกสาวเป็นห่วงพ่อเอกมากๆเลยนะคะพ่อเอกก็เป็นห่วงลูกสาวเห็นภาพแล้วก็เกิดความประทับใจนะคะ ในตัวอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกในวันนั้นนะคะ ถึงจะมีเรื่องมาม่ามาม่านะคะ เอาเรื่องมาม่าก็แล้วกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอส่งกำลังแรงใจให้กับพ่อเอกด้วยนะคะ นี่แหละค่ะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ ว่าพ่อกับลูกเวลาเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนบอสโจก็เหมือนกันนะคะ <coughs> ปกป้องลูกสาวดูแลลูกสาวตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าลูกสาวจะไปทำอะไรนะคะบอสโจก็เป็นห่วงเป็นใย ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะมานะคะ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องตีน้ำแล้วนะคะ ฝนก็กำลังจะมาเห็นไหมคะ โอ้โหกำลังมืดครึ้มนะคะ อันนี้อะไรคะ อ๋อ เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในการเลี้ยงกุ้งนะคะ อันนี้ในการเลี้ยงกุ้งเขาก็ตีออกซิเจนให้กับกุ้งนะคะ นี่แหละค่ะ ลมฝนมาแล้วนะคะ ค่ะ ครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศท่ามกลางฝนกำลังจะมาลมพัดเย็นๆ ครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ครูชูก็จะเม้าท์มอยเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขให้ฟังนะคะ เมื่อคราวที่แล้วใช่ไหมคะ เอ่อ เลขของอุ๋งอิ๋งขาไปญี่ปุ่นนะคะ ขาไปญี่ปุ่นคือเลข หกเจ็ดหก ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปออกต่างประเทศ อันนี้ครูชูมาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ ไม่ได้มาบอกตัวเลข ไม่ได้มาบอกหวยนะคะ มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ตัวเลขนะคะ แล้วก็ไปออกหวยต่างประเทศใช่ไหมคะ หกหกเจ็ด นะคะ ครูชูมาเม้าท์มอยให้ฟังนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็หวยต่างประเทศใช่ไหมคะ หวยต่างประเทศออก หกสี่เจ็ด ใช่ไหมคะ อันนี้ครูชุก็มาเม้าท์มอยให้ฟังว่านะคะ ถ้าหวยต่างประเทศออกอย่างไร หวยไทยนะก็จะออกคล้ายๆกันนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง มาเล่าสู่ให้ฟังนะคะว่ามีอะไรมาบอกนะคะ เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลข และก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขที่คล้ายๆนะคะ อยู่ใกล้กับตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ น้องเขาไม่ได้มาบอกตัวเลขนะคะ แต่ครูชุมาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหว แล้วก็เกี่ยวกับตัวเลขที่ใกล้เคียงอยู่กับน้องอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ ครูชุก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ ก็มาดูลมนะคะ โอ้โห ฝนก็กำลังมานะคะ ครูชุก็มาถ่ายทำบรรยากาศให้ชมนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้มันคืออะไรครูชุ มันเป็นเครื่องตีน้ำนะคะ ให้ออกซิเจนกับกุ้งนะคะ เวลามีอากาศแปรปรวนฝนก็กำลังจะมาใช่ไหมคะ ครูชุก็มาถ่ายทำให้ชมแล้วก็ให้ดูนะคะ เกี่ยวกับท้องทุ่งนาเกี่ยวกับชนบทต่างๆว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเนี่ยล่ะค่ะ ครูชุก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ฟังนะคะ และคืนนี้ล่ะครูชุ อ๋อ คืนนี้เอ่อ เขาเรียกว่าวงสองนะคะ วงสองของวง เขาเรียกว่า สาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะ ของวงสอง วันนี้ก็ไปเล่นที่ชลบุรีนะคะ ของวงสอง แล้ววงหนึ่งล่ะครูชุ วงหนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ ก็จะเปิดวงหนึ่งที่นะคะ โกสุมพิสัยนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ สนามกีฬาบ้านแพงนะคะ อันนี้ครูชุก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะครูชูก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยววันที่ สิบห้า สิบหก น้องอุ๋งอิ๋งก็จะไปที่โดมนะคะ ไปทำไมครูชูก็ไปฝึกนะคะ ไปฝึกเกี่ยวกับการเล่นนะคะ ในรับบทต่างๆนะคะ ไปฝึกซ้อมร้องเพลง ไปฝึกซ้อมเกี่ยวกับนะคะ การเล่นนะคะ บนเวทีกับพวกพี่ๆแดนเซอร์ แล้วก็นักร้องหลายๆท่านนะคะ ก็ต้องไปฝึกกันใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปเปิดทำการแสดงในวันที่นะคะ ในวันที่นะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ เนี่ยค่ะครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังและก็มาชมบรรยากาศนะคะ มาชมบรรยากาศตอนนี้ฝนก็กำลังจะมาตั้งเค้าแล้วครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆ ของอีหลาอุ๋งอิ๋งให้ฟังว่าในขณะนี้มีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ มาชมบรรยากาศสวยๆยามเย็นๆลมพัดเย็นๆสบายๆไปกับครูชุด้วยนะคะ มาแล้วค่ะลมฝนนะคะ และตอนนี้ครูชุก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับคนทางภาคเหนือนะคะ จังหวัดเชียงราย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็แม่สายนะคะ เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าน้ำท่วมนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจไปให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมด้วยนะคะนี่แหละค่ะมาแล้วนะคะลมแรงมากๆเลยนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ และคลิปต่อไปครูชุจะพาไปที่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็มาชมบรรยากาศของครูชุก่อนนะคะดูนะคะฝนกำลังมาเลยนะคะ ก็จะหลบฝนไปก่อนนะคะ มาแล้วนะคะนี่นะคะ ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะดูท้องฟ้านะคะ ดูลมฝนนะคะ โอ้โหนะคะ ดูท้องฟ้าดูพายุกำลังมาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ชูขอส่งกำลังแรงใจไปให้กับทางภาคเหนือด้วยนะคะ จังหวัดเชียงรายด้วยแล้วก็แม่สายด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะคุณชูจะรีบไปไหนคุณชูจะรีบไปหลบฝนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะนี่แหละค่ะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะฝนฟ้ากำลังจะมาเลยนะคะ มาแล้วนะคะฝนมาแล้วนะคะ คลิปนี้คุณชูขอไปก่อนแล้วนะคะ ขอไปหลบฝนก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย